สวัสดีครับผม สวัสดีมีโชคนะครับผม วันนี้จะมาทำการแยกหน่อนะผมทำจำนวนของโชคเก้าชั้นนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมสำหรับโชคเก้าชั้นเนาะโชคเก้าชั้นก็จะมีหลายๆวิธีสำหรับการทำจำนวนขยายพันธุ์นะครับผม ตั้งแต่การผสมเกสรเพาะเมล็ดนะครับผม เป็นเพาะเมล็ดนะครับผม แล้วก็การยกยอดนะครับผม ยกยอดเพื่อจะได้หน่อของเขาเนาะนะผม แล้วบางต้นนะผมก็จะมีหน่อออกมาเองก็มีนะครับผม แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขาเนาะนะผม ส่วนต้นนี้นะผมก็จะเป็น มีหน่อออกมาเองนั่นเองนะผม ผม แยกไปแล้วสองหน่อเนาะ ต้นนี้นะผมให้หน่อดีมากนะผม นี่นะผมมาดูความสวยของเขา นี่นะผม ต้นนี้นะผมเขาจะเป็นด่างแบบนี้นะผมออกชมพูนะผมนี่ ชมพูดำนะผม ของเขามีจะมีความชมพูสวยๆนะผมเดี๋ยวพอแยกหน่อแล้วไปไล่สีก็สีก็จะมาดีกว่านี้นะผมตอนนี้เขาอยู่กับต้นแม่เขาเนาะสีก็อาจจะยังไม่ออกเต็มที่นะผม นี่นะผมความด่างของเขาก็มี อยู่แล้วเนาะนะผมเรียกว่าด่างกระจายเต็มใบเลยนะผมสวยๆเลยนะผม ก็เดี๋ยวมาทำการแยกหน่อกันนะผมก็มารับชมได้เลยนะผมสำหรับการแยกหน่อนะผม อันนี้จะแยกได้สามหน่อนะครับผม เราก็จะใช้มีดเนาะใช้มีด แคะออกนะผม นี่นะผม เฉือนลงไปเลยนะผมแล้วก็ดึงขึ้นมานะผมง่ายๆนะผมการแยกหน่อ เพราะว่ารากเขาอะเดินดีอยู่แล้วนี่นะผม ได้มาแล้วครับหนึ่งหน่อนะผม นี่นะผมเขาก็จะมีบาดแผลตรงนี้นิดหน่อยนะครับผม มีบาดแผลตรงนี้นิดนึงนะผม นี่ สวยงามไหมครับผมสำหรับการแยกหน่ออันนี้เป็นหน่อแรกเนาะ นี่ผมเราเราแยกมาแล้วเราก็เอาเดี๋ยวเอาปูนแดงไล่ทาตรงนี้อีกทีนึงเนาะแยกไว้ก่อนเนาะนะผมอันนี้เป็นหน่อแรกนะผม แล้วก็หมุนหมุนหานะผมนี่อยู่ฝั่งนี้อีกสองหน่อนะผมฝั่งนี้อีกสองหน่อ เราก็เล็งดีๆนะผมสำหรับ การแยกหน่อนะผม ให้ดีเราก็ขยับราก เขาออกไปนะ ต้องใช้มีดที่คมนิดนึงนะผม กดลงไปเลยนะผมแค่กดลงไปเฉยๆนะผมแล้วนี้เราก็ยกขึ้นมา ง่ายนะผมการแยกหน่อนี่ง่ายนะผมนี่นะผม อันนี้ก็จะเป็นแผลใหญ่หน่อยนึงนะผม ส่วนใบนี้ของเขาก็ดึงออกได้เลยเนาะดึงออกได้เลยนะ นี่นะผม นี่ครับผม อันนี้เป็นหน่อที่สองนะผมได้ไปแล้วหน่อที่สองสวยงามไหมครับผมสวยงามนะครับผม นี่ นี่ได้เป็นหน่อที่สองเดี๋ยวเราก็ปูนแดงทาอีกทีหนึ่งเนาะ หน่อที่สามของเขาก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมมีรากน้อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่เขาก็จะมีบาดแผลมันเหมือนกันทุกอันเนาะบาดแผลไม่ใหญ่ต้นนี้ หน่อนี้จะมีสองใบเนาะเพราะว่าหน่อเล็กๆเขาแยกไปนะผมนี่ครับผมความด่างนะผม ความสวยงามความด่างออกดำชมพูนะผม ดำชมพูเข้มๆเนาะนี่มีความสวยงามนะผมก็เดี๋ยวมาลงกระถางกันนะผม นี่ครับ ส่วนที่ลำต้นของเขาเราก็ จะเก็บรากที่โดนตัดออกนะผมแล้วก็ ดูบาดแผลของเขานะผมเอาปูนแดงมาไล่ทานะผม นี่นะผมก็จะเป็นปูนแดง ไล่ทาบาดแผลทุกต้นนะผมที่เรายกยอด ไอ้ที่เราแยกหน่อเนาะนี่นะผม ก็ทาบางๆนะผมทาบางๆ แล้วก็ทิ้งไว้แห้งไว้แห้งสักพักหนึ่งนะผม แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะผมทาเก็บบาดแผล อันนี้เพื่อสมานแผลเนาะนะผมไม่ให้เกิดเชื้อรานะผมสำหรับปูนแดงปูนกินหมากเรานี่เองนะผม นี่นะผม ทาไปเลยนะผมขาดไม่ได้นะผมต้องเป็นปูนแดงเนาะนะผม แต่บางท่านเขาก็ อาจจะมีเป็นน้ำยา ประสานแผลของอันนี้โดยเฉพาะเลยก็มีนะผม แต่ปูนแดงก็จะเป็น ต้นทุนที่ใช้ไม่ต้องเยอะเนาะไม่ต้องใช้ต้นต้นทุนที่เยอะนะครับผมนี่นะครับผม ทาปูนแดงเลยนะครับผม แล้วเราก็มาลงกระถางกันอีกทีหนึ่งนะผม นี่นะผมแล้วเราก็มาเก็บแผลตามลำต้นนะผมที่เราได้เฉือนไปนะผมอันนี้เดี๋ยวเขาก็มีหน่อมาเพิ่มอีกนะผมเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะผม นี่นะผม ทาเก็บบาดแผลตามลำต้นได้เลยนะผม ส่วนต้นแม่นี่นะผมเราก็ พอทาอะไรเรียบร้อยนะผมเราก็ สามารถเอาไป ไว้ ตากแดดได้เหมือนเดิมนะผมไว้ ในที่โรงเรือนเราเหมือนเดิมได้เลยนะผมส่วนต้นที่เราแยกใหม่ๆอ่ะเราต้องเอาไปไว้ในร่มก่อนเนาะนะผม นี่นะผมต้นแม่เขาก็ ธรรมดานะครับผมก็จะมีความโทรมธรรมดานะผมนี่ ก็จะเหลือประมาณนี้เนาะเดี๋ยว เขาก็ให้หน่อมาใหม่เรื่อยๆครับไม่ต้องกลัวนะนี่นะครับผมมีมาแล้วไม่ใช่อะไรนะผม นี่นะผม มีหน่อมาแล้วนะผมหน่อนี้ โผล่มาแล้วนะผมรอการเจริญเติบโตอยู่นะผม เพราะว่าเราแยกไปแล้วเดี๋ยวตอนหน่อนี้พุ่งขึ้นมาแน่นอนนะผม นี่นะผมก็จะให้หน่อไปเรื่อยๆนะผมแต่ใช้เวลาระยะเวลานานอยู่นะครับผมใช้ระยะเวลานานนะผมก็เดี๋ยวผม มา ปลูกไอ้สามต้นที่เราแยกหน่อออกมาเนาะนะ นี่นะผมวัสดุปลูกเราก็เหมือนเดิมเนาะผม มีกาบมะพร้าวสับผสมถ่านก็เล็กๆเนาะนะผม ก็เตรียมไว้ครึ่งกระถางนี่นะผมแล้วเราก็วางไปได้เลยนะผมก็ดูลองวัดระยะดูนะผม แล้วนำกาบมะพร้าวมาใส่ ให้พอดีเนาะ ครับผม วางให้กึ่งกลางนะผมแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะผมรอบๆ อันนี้มาทำจำนวนนะผม โดยการแยกหน่อนะผมวิธีการนี้คือเรียกว่าการแยกหน่อนะผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะผมทำไปเรื่อยๆนะผม เราแยกหน่อทำจำนวนไว้เยอะๆนะผมเราก็สามารถแบ่งปันได้นะผม นี่นะผม อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะผมรากก็เดินดีแล้วนะผมนี่ นี่ต้นแรกเรียบร้อยนะครับผม พยายามให้เขาอยู่กึ่งกลางก็จะดีนะผมก็จะดูสวยงามเนาะครับผม สำหรับต้นที่แยกใหม่ๆอย่างนี้นะผมเราก็ต้องเอาไว้ในร่มก่อนเนาะไว้ในร่มก่อน ไว้ในร่มสักหนึ่งเดือนนะผมประมาณนั้นเนาะ ให้รากเขา เดินดีนะผมแล้วเราค่อยเอาออกไปไล่แดดไล่สีอีกทีหนึ่งนะผม แล้วสีสีของเขาก็จะมาสวยงามเลยนะผม เราก็จะแยกประมาณนี้นะผมสำหรับการแยกหน่อของโชคเก้าชั้นนะผม ดวงประทีปการ์เด้นนะผมก็จะมี วิธีการแยกหน่อนะผมทำจำนวนโชคเก้าชั้น ให้ชมนะผม ก็มีหลายๆวิธีเนาะนะผม ไม่ว่าจะเป็นการ ผสมเกสรนะผมการยกยอดนะผม การเพาะเมล็ดนะผม ก็จะมีหลายๆวิธีนะผม นี่ ก็จะ นำมาให้ชมนะผมเรื่อยๆเนาะนะผมนำมาแบ่งปันเรื่อยๆนะผมสำหรับ ท่านที่ปลูกโชคเก้าชั้นนะผมแต่ยังไม่รู้วิธีการทำจำนวนขยายพันธุ์นะผม ดวงประทีปการ์เด้นนะผมก็จะเอา เก็บข้อมูลนะผมประสบการณ์ที่ทำมานะผมก็นำมาแชร์ให้ชมกันเนาะนะผม ผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะผมอาจจะบางท่านอาจจะ มีสวนใหญ่อาจจะทำเก่งอยู่แล้วนะผม ก็แนะนำได้นะผมแนะนำมาได้เนาะนะผม ครับผม ยอมรับการเรียนรู้นะผมทุกขั้นตอนเนาะนะผม นี่นะผมเรียบร้อยนะผม สำหรับสามต้นนะผมนี่ ครับผมวันนี้ก็มาทำคลิปประมาณนี้เนาะให้ชมนะผมเกี่ยวกับการทำจำนวนขยายพันธุ์นะผมอันนี้จะเป็นการ แยกหน่อนะผมนี่นะผมอันนี้จะเป็นต้นแม่เขาเนาะ นี่นะผมต้นแม่แยกหน่อได้สามหน่อนะผมวันนี้นะผม นี่นะผมการทำจำนวนขยายพันธุ์ของโชคเก้าชั้นนะผมก็ง่ายๆนะครับผม ก็มาแบ่งแบ่งปันกันประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณนะผมทุกท่านนะผมที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมถ้าชอบกด ชอบคลิปนี้นะผมกดไลค์นะผม อยากรับชมคลิปต่อไปกด ซับนะผมกดกระดิ่งดำไว้นะครับผมเพื่อรับชมคลิป ก่อนใครนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะผมโชคดีเป็นของทุกท่านนะผมสวัสดีมีโชคครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม